เชิญค่ะ
กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวกราบคารวะครูทุกท่าน เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อนวลนภายุคันพรพงษ์ชื่อทางธรรมเย็นน้อมพุทธชื่อเล่นจิ๋วเป็นจิตอาสาประจำส่วนป่านาบุญสามปทุมธานีคลองหลวงคลองสามอายุ 58 ปีเป็น นักศึกษาวิชชาราม ปริยปัญญาโท และกำลังศึกษาคณะพุทธศาสตร์สาขาพระไตรปิฎกศึกษามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย โอ้เกิดนำมาเยอะก็มัน กิเลสมันบอกว่าเนี่ยนะเพราะว่าไปเรียนเนี่ยแล้วก็ไปเรียนนี่แหละก็ทำไม่รู้คือเป็นเหตุและปัจจัยให้แขนหักจากการไปเรียนด้วย เพราะไปทัศนศึกษากับ ทางมจรแต่ถ้ามันแต่ก่อนมันจะโทษนะคะคุณรู้ว่าเนี่ยเพราะว่าแกไปนะหางหมูนะแล้วก็ไปแขนหักว่างี้นะมันจะต้องบอกว่าตีตัวเองซ้ำเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าขอบคุณที่มีแขนขวาหักด้วยค่ะคุณรู้ แล้วยิ่งแบบว่าให้กำลังใจกับน้องนะเพราะว่าเนี่ยเราไปเรียนเพื่อลดกิเลส ได้เครื่องมือที่แขนขวามันใช้ไม่ได้ดั่งใจนี่ลดกิเลสสุดๆเลยเพราะว่าทำไมมันพิมพ์งานไม่ได้ดั่งใจ มันจะต้องแก้เล่มสารนิพนธ์ให้ได้ภายใน1เดือนรายงานอ่านพระไตรปิฎกให้ได้1เดือนแล้วก็ยังทำดุษฎีสอบหัวข้อผ่านได้อีกต้องทำ3บทภายใน1เดือนอีก ทุกอย่างมันเหมือนดินพอกหางหมูคุณรู้แรกๆว่ากิเลสมันก็กุ้มใจหวั่นไหวแต่ตอนหลังมันรู้สึกโอ้ก็ดีนี่นาครูบาอาจารย์ก็เมตตานี่ก็เป็นข้ออ้างได้อีกหนึ่งอย่างแต่ว่าเราไม่อ้างอย่างนั้นเพราะตอนนี้ดีมากๆเลยจากการที่ไม่มีแขนขวาไม่มีมือขวาเขียนงานมีผู้หมู่มิตรดีสหายดีอาสาโอ้เขียนงานเนี่ยพุทธชนะทุกข์แล้วจึงยอมรับเลยว่าจะไม่มีทางเขียนได้เป็น10เรื่องอย่างนี้ถ้าเกิดมีแขนดิแขนขวาที่ดีข้างเนี้ยทำงานอยู่มันก็กิเลสก็จะขี้เกียจแล้วก็บอกไปทำงานอย่างอื่นแต่ตอนนี้มันเหมือนไฟบังคับแล้วก็ท่านก็อาสามาบอกโอ้ดีมากเลยอ่ะเนี่ยท่านก็รอคิวอยู่ในนี้นะท่านก็บอกว่าอ้าวอาสาให้แล้วก็เราก็แค่เขียนมาแล้วเดี๋ยวท่านก็จะมาทำให้เสร็จสรรพโอ้โหจากแค่นี้ค่ะคุณรู้คือถามว่าวันนี้น่าจะเขียนได้ขึ้นเป็นเรื่องที่11ละแล้วหมู่มิตรดีก็ช่วยกันตรวจมาดูโอ้โหพี่ต่างๆดีมากๆเลยทุกอย่างทำให้เราได้แบบว่าโอ้ แล้วเราก็ได้มาแก้ไขงานไอ้แขนหักจะทำให้เรามีเวลามานั่งนิ่งๆนั่งฟังอย่างคุณรู้มีเปิดสอนไม่ว่ากี่ห้องดีจังเลยเราไม่ต้องไปช่วยงานพี่ตาเลยเราไม่ต้องไปทำอาหารปอกผักอะไร ได้เข้าห้องอภิหารธรรมได้ฟังประชุมอาจารย์ได้หมดอย่างเมื่อกี้อย่างเรื่องของอะไรต่อมีอะไรนี่เนี่ยเห็นประโยชน์ในแขนหักแล้วมันบอกว่าซาบซึ้งแล้วก็ เราจะเขียนงานไอ้3บทนี้ก็ไม่เห็นต้องกลัวเลยเนี่ยมีครูรู้แนะนำแล้วแล้วก็มีทรงงานแล้วก็มัน ยังไงก็เร่งทำมาก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปดูทีหลังตอนนั้นน่ะแขนลงมาดีตอนนี้เราหาสุขในณปัจจุบันเองกิเลสไม่ต้องมาอ้างเลยว่าแกจะเรียนไม่ทันจบตอนนี้เร่งเรียนให้จบแล้วก็มันบอกว่าโอ้โหตอนนี้กิเลสมันก็เลยรู้สึกว่ามันไม่บ่นแล้วกับการที่มีแขนขวาหักซึ่งมันรู้สึกว่าต้องขอบคุณด้วยซ้ำทำให้เรามีเวลาที่มาทำในสิ่งที่เราทำไม่ได้เช่นตอนนี้ค่ะใช้มือซ้ายแบบว่าโอ้โหพิมพ์ชื่อแต่ก่อนมันจะได้ใจไงคะใช้ Speak เอา Google Translate Speak มันใช้ไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ข้อมูลอะไรเต็มไม่รู้ก็นั่งมีความพยายามนั่งจิ้มไป ทำให้เราแบบว่ารู้ในการที่มันจะได้มาทำงานละเอียดแล้วก็รู้สึกว่ายิ้มยอมเย้มีคนมาซื้อของเยอะค่ะคุณรู้เขาจะให้ส่งกันบ้านแค่นี้ประมาณนี้ค่ะคุณรู้ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะยินดีด้วยค่ะเอาไปทำหน้าที่หน้าร้านนะคะ <laughs> อนุโมทนากับพี่จิ๋วนะคะท่านมีโอกาสบำเพ็ญได้ทุกสถานการณ์นะคะค่ะแล้วก็มาส่งการบ้านมาให้หมู่กลุ่มได้ประโยชน์ด้วยนะคะ ยินดีกับพี่จิ๋วค่ะค่ะต่อไปอาจุ๋มจิ๋มค่ะเชิญค่ะ